วิธีประกอบเก้าอี้เกมมิ่งหรือเก้าอี้คอมพิวเตอร์นะครับ แกะออกมานะครับ ภายในกล่องเขาก็จะมีคู่มือมาให้นะครับ เป็นกระดาษ1แผ่น เราก็จับอุปกรณ์ดูนะครับ แล้วก็ดูตามคู่มือว่าอะไรครบไหม นะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ เราก็จะประกอบ ล้อ ครับรุ่นนี้ก็จะมี 5 ล้อด้วยกันนะครับ ก็ปกติของ เก้าอี้คอมพิวเตอร์หรือเก้าอี้เกมมิ่งนะครับ กดลงไปนะครับ ตัวนี้ กดลงไปให้สุด ครบ 5 ล้อแล้วนะครับ ขั้นต่อไปเราก็จะเอาไอ้แท่งแกนเนี่ยเสียบลงไปแค่นี้เอง วางลงไป ก็จะเป็นเหมือนกระบอก ไฮดรอลิกนะฮะ ต่อมาก็จะประกอบตัว เบาะนั่งนะครับ ก็จะมีแป้นรองเนี่ยฮะ แล้วเขาก็จะมี mark รูตำแหน่งมาให้นะครับ เราก็ดู น็อตให้มันใส่ให้ตรงนะครับ เพราะว่าเขาจะแยกมาเลยว่า น็อตตรงนี้ใส่อะไรนะครับ จะมีหกเหลี่ยมมาให้นะครับ ดูจำนวนน็อตกับจำนวนรูให้ตรงกันนะครับ ก็ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ หรือไม่ก็ดูตามคู่มือนั่นแหละฮะ ใส่แล้วก็เราก็ขันด้วยหกเหลี่ยมนะครับ ตัวนี้ ขันเข้าไปให้แน่นนะครับ เพราะว่าเวลาเรานั่งเราจะขยับเราพิงเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะ หลวมได้นะครับ ถ้าเราไขไม่แน่น ตัวนี้น็อตถ้ามันอยู่อย่างนี้นะครับ มันไม่สามารถไขได้เราก็ หาอะไรมาต่อ ตัวประแจหกเหลี่ยมนะครับ ไขให้แน่น อันนี้ก็เอาอะไหล่ของตัวเก้าอี้เนี่ยนะครับมา ต่อแล้วก็ไข ต่อไปก็จะเป็นพนักพิงนะครับ พนักพิงก็จะมี แป้นมัน นะครับ เอาด้านที่มันแอ่นงอน นะครับหงายขึ้นมานะ ไม่ใช่งุ้มลงไปนะครับ ตัวนี้ ก็มีน็อตยึดอยู่ 3 ตัวครับ เหมือนเดิมครับ ก็ ใช้ประแจหกเหลี่ยมไขให้แน่นนะครับ ครับ ต่อไปก็เนี่ยฮะไม่มีอะไรมาก เราก็ยกเบาะนั่งขึ้นมาแล้วครับ แล้วก็ วางมันลงไปให้ตรงรูของมัน วางลงไปเฉยๆเลย นะครับ ขยับให้มันลง ปึ๊บ เสร็จแล้วก็เอาพนักพิงมา เสียบตรงช่องนี้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็ ไขให้แน่นนะหมุนให้แน่นตรงนี้ หรือเราจะขยับสูงต่ำอะไรฮะ ขยับจากตรงนี้นะครับ ต่อไปก็น่าจะเป็นอีกชิ้นส่วนเกือบๆท้ายๆละเป็นพนัก ที่เท้าแขนนะครับที่เท้าแขน ตรงนี้รูสองด้านมันจะไม่เหมือนกันนะฮะ ด้านหนึ่งหัวน็อตต้องจมลงไปนะครับต้องจมลงไปแบบนี้นะใส่ถูก ซ้ายขวา เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมฮะ ไขเข้าไป ให้แน่น ตรงนี้ถ้าหนังมันไม่ ก็เลยนะมันอาจจะค้ำตัวเราต้องกด ตรงที่หุ้มเก้าอี้ลงไปนะครับไม่งั้นน็อตมันจะเข้าไม่สุด ตรงนี้เขาจะมีจุกปิดให้ด้วยนะ ตรงรูมันเนี่ย ครับถ้าใครสนใจเก้าอี้ตัวนี้นะเดี๋ยว ผมทิ้งแปะลิงก์ไว้ ในรายละเอียดเนี่ยนะฮะ ตัวนี้ก็คุณภาพค่อนข้างโอเคครับราคาถูก ตัวนี้มันจะมีหมอนมาด้วยก็ลืมขั้นตอนนะฮะหมอน2ใบหนุนคอกับตรงเอวนะครับ
ไม่หยุด